สียงเขาเหลือเหลือสองเปอร์เซ็นต์นี่ยิงก็เฮียแล้ว เอาดิคุณหก มาให้แล้วเนี่ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อ่ะคุณหกที่พื้นนะทิ้งให้แล้ว
โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
เอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วในบ้านปะ
I got supplies.
โอ้ยืนยิงกันเลยเหรอ
โอ้โหต้นไม้บัง โอ้โห
บังหมดเลย ผมแอคแท็กเกอร์ในตำนานวะ
ต้องค่ะ เห็นละวิ่งอยู่ข้างล่างเลย เฮ้ยเจ็บมากกันนะ
อยู่ตรงไหนวะพี่
ข้างล่าง
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว โมโหแล้วเฮีย มาดิ
มีทางเดียวยัดยัดเราสู้ระยะไกลไม่ได้
เออ โค้ดสั่งแล้วเว้ย
ต้นไม้แล้วต้นไม้
ตายหมด มีคาศพนี้
พี่แกเอาว่ะเฮ้ย
พี่ผมขอผมขอผมขอ
มีคุณ มีเก็บเสียงชั้นในมีคุณหกอีกอันหนึ่ง มาเก็บเอง
พี่พี่เก็บเก็บ
ผมขอผมขอ
เก็บเสียงไว้ให้ผมหน่อย
ผมขอค้าผมขอค้า
เก็บเสียงเอะเก็บเสียงอะไรเก็บเสียง
เก็บเสียง
เก็บเสียง
สไนเหรอ
สไน
สไนด้วยเก็บเสียง
ของ
อ่า
สไนด้วย
กูเต็มเนี่ยมึงมาเก็บเองได้เปล่า
คาด้วย
เดี๋ยวเก็บเอง
คุณสี่ทิ้งแค่นะแม็กแม็กเทป เอ อาร์ ทิ้งกูไม่ใช้
อ๋อเก็บเสียง เอ อาร์ ไปเถอะ
เก็บเสียงสไน มีถ้าไม่มีแปลว่าคนเก็บไปแล้วกูไม่เกี่ยวไปแล้วไปท้าย เอ็ม โฟร์ เมื่อกี้กูเห็นอย่าเพิ่งอย่าแย่งท้าย เอ็ม โฟร์ กูเก็บไปยังยังใช่ป่ะท้าย เอ็ม โฟร์ กูอยู่ไหนวะ ท้าย เอ็ม โฟร์ หายวะช่างแม่ง
เฮ้ยผมไม่ได้เก็บนะเว้ยผมเก็บไปแล้วผมเก็บได้ตั้งนานแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาวะ
หึพี่
เฮ้ยคูณสามเหรอ
airdrop เราพี่
แล้วเป็นเป็นคูณสามปั๊บปะพร้อม
airdrop เรา airdrop เรา
ไหนอะโอโอเค เดี๋ยวกูกลับเอารถเดี๋ยวมา มอง airdrop ไว้มอง
โอเคโอเค
airdrop ไว้
รอเลย
เฮ้ย คูณสี่ไม่เอาทิ้งไป คอมเพนระเบิดโอเค ไป airdrop เรา โบวิ่ง airdrop ตกแล้วใช่ปะ
ไม่เห็นเลยพี่ เนินมันบัง ไหนวะ
ไหนอะ ตกไหนอะ
ควันขึ้นยัง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว กูเห็นแล้วข้ามสะพานไปไปเปล่าอ๋อไม่ไปนะโอเค ไอ้ดับเรา น้องบอกมึงรอกูด้วยเอ้ยมีมอเตอร์ไซค์ที่ถนน
ไอ้ผมเอาเอง
ไอ้ดรอปเราไอ้ดรอปเราไอ้ดรอปกูของกู
เอ้ย ไปเว้ยจัดดิ เอาแม่งดิ เฮ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ยพี่อ้ำพี่อ้ำ
ไอ้ดรอปกูไอ้ดรอปกู
พี่อ้ำกูโดนยิงพี่อ้ำ
เก็บแล้วไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย กำลังไปกำลังไปช่วยโก้กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวคอยดูข้างในสองเมตร
เราลงเล่นนี้ดีกว่า
มาแล้ว
เอ้ยถ้ามันยิงเรา เล่นตัวนี้ดีกว่า ยิงตรงไหนมันยิงตรงไหน
แอบแอบ
เป็นไงดิ
แอบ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 
อ้อมอ้อมที่เราอ้อมเราอ้อมเราอ้อม
อ้อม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 
อ้อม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 
อ้อมอ้อมอ้อม
น้ำก่อน
อ้อมมียดา
ผมอ้อมผมอ้อม
อ้อมอยู่อ้อมอยู่อ้อมอยู่
เนี่ยไปนาน
ไปดาไม่มีคนเชื่อดิเมื่อกี้กูวิ่งเข้าไปมีสามตัวรออะไรออกมาดิ
นี่ไง ไปนานด้วยไอ้เหี้ย พี่มันยิงเราอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย แม่งดิ
อืมมันกูยังไม่เห็นเลยยิงจากไหนมาถ้ากูเห็น
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
อืม
เห็นละ
อืม
น็อก
เดี๋ยวต้นไม้มีตัวนึง
ยัดแม่ง
ต้นไม้มีตัวหนึ่งระวัง อืม
มีตัวหนึ่งงูมีตัวหนึ่งงู
งูไหนวะ
ตายแล้วผมยิงน็อกแล้วตัวงูอ่ะ พี่อีกตัวหนึ่งวิ่งมาแล้ว
เอ๊ะเก็บผมครับเก็บผมครับ
พี่ระวังอีกตัวหนึ่งวิ่งมาแล้วชุบน้องกัน วิ่งออกขวานะพี่อีกตัวหนึ่งวิ่งขวาไป เฮ้ย สวย สวย เฮ้ยพี่เห็นแล้ว พี่พี่เออนั่นแหละฝั่งนั้นระวัง
ตายหมดตายหมด
อื มต้องอย่างนี้ดิ
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
ระเบิดมีบ้างไหมวะ ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันหยามเราวะไม่ได้วะ
เป็นไงแผนอ้อมผมมันเป็นไง
มันหยามมันหยามเราอ่ะไอ้ตีนั้นมันหยามเรา
มันสุดยอดแล้วแผน แผนอ้อมผมมันสุดยอดอยู่แล้วเว้ย
ใครมีคนสามมั่งใครมีคนสาม
คูณสามอยู่ที่พี่เลยน้องมาเอาเลยศพนี่เลย
เห็นแล้วสองตัว
ขวาพี่
เห็นแล้วสองตัว ยัดเลยนะ
มาเลยพี่ มาก่อน
อยู่ข้างล่างเลยล่างท่านติดถนนนะสองตัว
ข้างก็มี
ข้างบนมีนะแต่ข้างบนกูไม่เห็น เอาไปไหนเหรอวะ
ไป
หน้ากูนี่แหละ วิสัตว์ไม่กล้าเข้าไอ้เหี้ยเดินนี้ไม่เอาไม่เอาวิ่งกลับ
ใจเย็น อย่าเพิ่งเดือดอย่าเพิ่งเดือดใจเย็น
ไม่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 กูเห็นแต่มันหาย ไม่ไม่เอาอ่ะไม่กล้าเข้าอ่ะ ถอยถอยถอยไม่เอาใจไม่มาไม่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 มันมันสามตัวประเด็นถ้ามันสองตัวไม่แบบเมื่อกี้กูไหวไม่เอาไม่เอาไม่เข้าไม่เข้าไม่เอา
ของผม attacker เอง
อ้าว
ได้วงได้นะ เล่นอย่างนี้ได้นะวงได้นะ
มึงต้องมาเพื่อน ไอ้ตรงนั้นสามตัวต้องมาหาเรา
ใจเย็นเราใจเย็นเราอยู่ในวง
มาอะไรกูเป็น support เป็น support ที่ดีเว้ยกูบอกเลย
ว่าไปนานมาแน่เลยวะ
มันอยู่ตรงไหนพี่มันอยู่ตรงไหน
ไม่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 เห็นไม่เห็นหายหายไม่เห็น มันหายไปมันหายไป
ว่าไปนานต้อง
ไม่กล้าไม่ไม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คิดไปเองมั้งใช่ปะ นั่นคนคนบอทมั้งวิ่งกระโดดตรงนู้นอ่ะบอทแหละ มันจะมีคนได้ไงได้สาระ
อืม
คนแหละ
เห็นแล้ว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 
บอทบอทอะไรก็
เอียงยิงนะมึงไอ้เหี้ยเอียงยิงเหรอเอียงยิงเหรอ เอียงยิงเหรอกินที่สุดเหรอโหโดนไปสองเม็ดไอ้เหี้ยเอ้ย หายไปแล้วมันอยู่แถวนี้ล่าสุด
Enemies ahead!
หายไปแล้วหายไปแล้วมันเป็นกินเป็นมันกินที่สุดนะนอนแล้วมันนอนยิงเมื่อกี้ เห็นแล้วเห็นแล้วหลังหิน หินหินก้อนนี้หินก้อนนี้อัน อันนี้มันไม่ออกซ้ายแล้วไม่ออกขวาไปแล้ว
Enemies ahead!
โดนเม็ดหนึ่งเว้ย
เหี้ยเอ้ยยิงกูโดนได้ไงวะเนี่ย คนอื่นเขายิงมึงแม่งกูไม่ได้ยิงมึงครับไปยิงกูทำไม
เหลือตัวหนึ่งนะ
เออเอามาหน่อย
ก็ดาวไปดิครับก็คือ
มันมีมีกางเกงส้มกับกับกินที่สูตรสองตัว กูยิงโดนเจ็บปัก
แกงส้มดาวครับแกงส้มดาว
เกงส้มกูยิงโดนไปสี่เม็ดไม่ดาวแต่ไอ้กินที่สุดไม่โดนเลยสักเม็ด มีกินที่สุดตัวหนึ่ง
ยิงจนหัวมันเม็ดนึง
อ่ามีมีกินที่สุดตัวหนึ่งนะ
กูยังไม่ยิงเลยแม่ง เล่นกูแล้วเนี่ย
มีกินที่สุดตัวหนึ่งนะบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนแจ้งก่อน
ยังไม่ยิงเลยมายิงกูแล้วชิบหาย
เห็นทุกตัวเลยแซดกูบอกเลยนะ ถ้าเป็น เอ็ม เจ็ดหกสอง อ่ะมึงแตกไม่ก็ เอ เค เอส มึงแตกไปแล้วคาวยิงไม่เป็น
เฮ้ย พี่พี่มีคนโยนระเบิดฝั่งนู้นแน่เลย
เฮ้ยมีคนมา
ฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมา
มียิงกูยิงกูอยู่ยิงกูอยู่ เจ็บมากเจ็บมากมันโคตรเจ็บเลย เจ็บมาก
เฮ้ย
ๆมาแล้วมาแล้วเจ็บมาก
มันมามา โอ้ตัวไม่ได้ปิดด้วยเฮีย อยู่ตรงไหนน้อง
ถอยก่อนถอยก่อน
มันเข้ามาแล้ววะ
Enemies ahead!
ตายหมดตายหมด
สวยพี่สวย
ตายหมด ไม่น่าเลยเราเสียน้องไปว่ะ
น้องแท้งที่ดีที่สุดแล้วน้อง
ไม่หรอกมันยิงเจ็บมากไอ้เหี้ยยืนวัดกับมัน มันเจ็บมากเลยเมื่อกี้ ไม่ยอมดาวแม่ง
มุมผมเสียเปรียบอะ
ไม่มีคนเหรอ ยินเสียงมีคุณแปดนะทิ้งให้ละ
โอ้คุณแปดเลยล่ะ
เออไม่ใช้ เข้าวงว่ะ
ฝั่งนู้นใช่ไหมเหลือฝั่งนู้นใช่ปะ
มันมันน่าจะเหลือแบบบอทสองตัวที่เหลืออยู่อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนวะไม่เห็น โอ้โหเกาะกูสัตว์
ไม่วงมาแล้ว
กินที่สุดกินที่สุดเห็นละ
ฝั่งนู้นเลยนะ
เออ เจ็บนะมึงโดนมันสองเม็ดอ่ะ
ที่ไหนวะ
หลังหิน
ไม่มีระเบิดควันด้วยพี่
กูปากูปา
ข้างหน้าเรา โอเคพี่คิริสุดวิ่งมา
ไม่เห็น
อุ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใจเย็นผมปั๊มเลือดก่อน สวย
เงาหนึ่ง โอ้ยสัตว์โอ้ ยอมอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้อ่ะหาไม่เจอไม่เห็นว่ะ ไหนอ่ะยังยังมองจากจอกูยังไม่เห็นเลย อ๋อเห็นแล้วซ้ายหมอกซ้ายหมอกซ้ายหมอก
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ซ้ายหมอก มันเจ็บมันมันเจ็บอยู่ สวยเออ สวยมาก
มาดิครับ
ไม่เมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้มองไม่เห็นจริงๆมองไม่เห็นจริงๆไอตัวไอตัวคีที่สุดเนี่ยตั้งแต่แรกนะมองไม่เห็น
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ นี่ ไอ้แค่เนี้ย ว่าเถอะเว้ย
อะไรวะ ทำไมเขาแปดคิวเองวะเข้าแป๊บ
เถอะเว้ย